สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่อยู่ในเซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Candy Mafia นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรา Candy Mafia ก็ตื่นเต้นมาก
มากค่ะ
เพราะว่าเรามีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะเป็นเพลงช้าเพลงแรกของเราเลยนะคะ มาฝากทุกคนกัน
แล้วก็มีท่าเต้นด้วยวันนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะก็เริ่มจากเพลงแรกเลยดีกว่า
ค่ะ
เนาะกับซิงเกิลที่ห้าของเรานะคะ ชื่อเพลง
Honey Honey ค่ะ
Listen to this music.
รู้ฉันก็รู้ว่าเธอรู้รู้ฉันรู้เธอรู้อะไรไม่อยากให้เสียเวลาก็เลยบอกเธอว่า One two three here we go.
อย่าปล่อยฉันต้องรอนาน คนมันมีอาการชัดเจนแสดงออกมาชัดเจนคงไม่อยากเย็นไม่เห็นจะต้องเดาเลยคนที่ฉันอยากเจอทุกวันคนที่อยากฟังทุกคืนเธอคิดว่าใครไม่เห็นเธอต้องถามเลย You don't have to ask me baby 'cause now you driving me crazy ฉันเลยอยากเป็น your honey เป็น your sweetie What do you think baby จะคอยมาเอาใจดูแลเอาใจใส่อยากรู้ว่าอยู่ใช่เซ็งก็เซ็งไปถ้าอะไรก็เดี๋ยวฉันจัดให้ ฉันก็รู้ว่าเธอก็รู้รู้ว่าฉันรู้ว่าเธอรู้ ไม่อยากให้เสียเวลาก็เลยบอกเธอว่า I wanna be your honey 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 every day all night honey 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 ให้มันชุ่มชื่นหัวใจถ้าหากไม่รบกวนให้เธอช่วยฉันได้ไหม I wanna be your honey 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 every day all night honey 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 ให้มันอบอุ่นหัวใจถ้าเธอคิดเหมือนกันก็เริ่มกันเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันต้องรอ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วกับซิงเกิลที่ ห้า นะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีกันอีกรอบดีกว่าค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ พวกเรา Candy Mafia จากค่าย Mono Music ค่ะ
อย่างพร้อมเพรียงนะคะ ไม่ต้องนัดหมาย
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีวีอินไซด์ด้วยนะคะ ที่วันนี้ครบรอบ แปด ปีแล้ว
ใช่แล้ว
มีอะไรจะอวยพรไหมทุกคน
อยากอวยพรค่ะ อวยพรให้ทีวีอินไซด์นะ มีคนดูเยอะๆ มีคนซื้อเยอะๆ
เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วค่ะเรตติ้งดีขึ้นเรื่อยๆพุ่งกระฉูดเลยนะคะ
แล้ววันนี้เราก็ยังมีอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะก็เป็นเพลงช้านะคะ เพลงแรกเลยวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมาเต้นในเพลงช้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะบรรยากาศเนี่ยอาจจะคับแคบไปนิดนึง ใครไม่อยากเต้นโบกไม้โบกมือได้
ใช่แล้วงั้นไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะกับเพลง
เพื่อนกันพูดไม่ได้ทุกเรื่องค่ะ
ที่เป็นเธอคนนี้ต้องแปลกใจ เธอไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องกลัวขอบคุณที่เธอยังถามไถ่ ยิ่งทำให้สนใจ ยิ่งเธอมาทำกันมันยิ่งทำให้ฉันหวั่นไหว พูดไม่ได้หรอกพูดไม่ค่อยออกก็เลยมาถามกันได้ไหม หรือเปล่า ทุกเรื่องให้เธอได้รู้ เพื่อนกัน ก็มีเรื่องหนึ่งที่บอกเธอไม่ได้ ใจฉันพูดอย่างไร ที่เธอคุ้นเคยทำอย่างไรในวันนี้มันไม่เหมือนเดิมทำให้ฉันลำบากใจ ทำไมต้องรู้มันหรอกนะ
ฉันกลัวว่าเราจะไม่เหมือนเคยขอเธอนะไม่ต้องการให้เธอรู้แล้วว่าเพื่อนที่เธอเคยไว้ใจ มันคิดอะไรกับเธอ ถ้าไม่ใช่เพื่อนเธอถ้าไม่เป็นเพื่อนกันฉันก็คงบอกได้ทุกอย่างหรือว่าพูดไปแล้วต้องเสียใจที่เธอไม่เหมือนเดิมกับฉัน รู้ไป ทุกเรื่องให้เธอได้รู้ แต่เพื่อนกัน ก็มีเรื่องหนึ่งที่บอกเธอไม่ได้ no ฉันพูดอย่างไร คนหนึ่งที่เธอคุ้นเคยทำอย่างไรในวันนี้มันไม่เหมือนเดิม ฉันลำบากใจ ทำไมก็รู้มันต้องนะฉันกลัวว่าเราจะไม่เหมือนเคยขอเธอนะไม่ต้องการให้เธอรู้แล้วว่าเพื่อนที่เธอเคยไว้ใจ มันคิดอะไรกับเธอ Close your eyes, close your ears, boy, 'cause you don't wanna hear. เธอทำให้ใจฉันเพลียเธอทำให้ฉันไม่เคลียร์เธอทำให้ฉันนั้นเฟียที่จะเสียเธอไป Oh baby I swear. Oh boy 'cause you don't wanna hear it. เธอทำให้ฉันรู้สึกผิดที่ได้กับเพื่อนที่สนิทที่ไปก็คงไม่มีสิทธิ์แต่ขอร้องเธออย่าจำผิดและลองเก็บไปคิดดูหัวใจฉันคิดอะไรกับเธอ ใจฉันพูดอย่างไร คนหนึ่งที่เธอคุ้นเคยทำอย่างไรในวันนี้มันไม่เหมือนเดิม ทำเลยฉันลำบากใจ ทำไมก็รู้มันต้องแน่ฉันกลัวว่าเราจะไม่เหมือนเคยขอเธอนะไม่ต้องการให้เธอรู้แล้วว่าเพื่อนที่เธอเคยไว้ใจ มันคิดอะไรฉันพูดอย่างไรเมื่อเพื่อนคนหนึ่งที่เธอคุ้นเคยทำอย่างไรในวันนี้มันไม่เหมือนเดิม ที่บอกเธอไม่ได้ ฉันมันรักเธอ ขอบคุณค่ะ
Yeah!